สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ TK Teen Teens TV by Teen เวทีแห่งการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์สำหรับคนวัย Teen ค่ะ ทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะ ตื่นมาพร้อมกับความสดชื่น โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ น้องๆเนี่ยก็เปิดเทอมกันหมดแล้ว นอกเหนือจากการเรียนแล้วนะคะ อย่าลืมหากิจกรรมดีๆทำกันด้วย แต่ถ้าเกิดว่าคิดไม่ออกว่าจะทำกิจกรรมอะไรดี เช้าๆแบบนี้เปิดมาดูรายการของเราค่ะ รับรองมีเรื่องราวดีๆนะคะ จะมากระตุ้นต่อมความคิดสร้างสรรค์กันอย่างแน่นอน วันนี้นะคะจะมีอะไรมาฝากกันบ้าง ไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
ช่วง Teen Talent เปิดโลกใหม่ของผู้พิการทางสายตากับทีม Super Love Factory ที่สร้างสรรค์ผลงาน Braille Eye ช่วง Teen Style ชมนิทรรศการศิลปะบนถนนศิลป์บนราชบุรี ไปลองให้รู้ว่าถนนสายนี้มีดีมากกว่าโอ่ง ช่วง TK Teen พบกับกิจกรรม ค้นหาศักยภาพ และวางแผนการศึกษาต่อต่างประเทศ รวมถึงทุนการศึกษาต่างๆทั่วโลก ที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park
เราทุกคนนะคะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ได้ผ่านสายตาของตนเอง ต่างจากผู้พิการทางสายตานะคะ ที่เขาเนี่ยไม่สามารถสัมผัสความสวยงามบนโลกใบนี้ผ่านสายตาของเขาได้ จะดีแค่ไหนคะถ้าเกิดว่ามีเครื่องนะคะที่จะมาเป็นเครื่องมือสื่อสาร เป็นสื่อกลาง ระหว่างผู้พิการทางสายตา และการมองเห็นสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้นะคะ นอกเหนือจากแค่อักษร Braille เท่านั้นและในช่วง Teen Talent ของเราในวันนี้นะคะน้ำมันจะพาคุณผู้ชมค่ะไปพูดคุยกับเยาวชนคนเก่ง ที่เขานะคะได้สร้างสรรค์ผลงานนะคะ Braille Eye เครื่องมือสื่อสารนะคะที่จะช่วยเหลือผู้พิการทางสายตา ให้มองเห็นสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้เนี่ยได้สวยงามมากยิ่งขึ้น ภายใต้คอนเซ็ปต์ Let's Blind See the World ค่ะ
Teen Talent
และตอนนี้นะคะน้ำนุ่นอยู่กับสมาชิกนะคะจากทีม Super Love Factory นะคะเป็นการรวมตัวกันค่ะของรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนะคะพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ กับเจ้าของผลงานนะคะชนะเลิศ True Innovation Award นะคะจากสาขา Idea Seed สวัสดีค่ะ ซึ่งตูนกับเล้งนะคะมีเป็นเจ้าของผลงานที่ชื่อว่า
ครับ
Braille Eye อย่างแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเนี่ยเห็นความสำคัญของผู้พิการทางสายตา แล้วเกิดมาเป็นชิ้นงานในส่วนของ Braille Eye แรงบันดาลใจเรามาจากไหนคะ
ตอนที่ผมยังเรียนอยู่นะครับ ผมก็เป็นอาสาสมัครอยู่ที่บ้านโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพครับตรงนั้นผมก็ไปสอนหนังสือคือไปอ่านหนังสือให้น้องๆที่ตาบอดฟังครับ
อืม
มีคนหนึ่งเขาฟังผมอยู่แล้วก็พูดขึ้นว่าพี่เสียงเพราะจังเลยพี่ต้องหน้าตาดีแน่ๆ
อืม อืม
ครับ คือมันอาจจะติดตลกนะครับ แต่แบบของผมนี่ผมมานั่งคิดว่าจะทำยังไง
อืม
ให้เขา มีโอกาสได้เห็นครับ แล้วนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เริ่มคิดไอเดียนี้ขึ้นมาครับ
ตัวเล้งเองเหรอคะ
จริงๆก็จะคล้ายที่ตูนนะครับ ก็คือจะมีโอกาสได้ ทำงานอาสาส่วนนี้อยู่แล้ว แต่ว่า ตัวคนตาบอดหรือว่าคนพิการทางสายตาเองเนี่ยเขาไม่ได้เห็นอย่างเราใช่ไหมถ้าเรา
อืม
สามารถสร้างโอกาสให้เขาเห็นที่มากกว่าการ เพิ่มโอกาสเพิ่มช่องทาง เช่นเรามีอักษร Braille อยู่แล้วครับถ้าเรามีโอกาสทำให้เขาสัมผัสภาพอย่างที่ตูนบอกสัมผัสถึงใบหน้าของเราได้
ค่ะ ในส่วนของ Braille Eye
ครับ
จะแตกต่างจากการอ่านหรือว่าการเรียนรู้ที่มาจากภาษา Braille ในกระดาษยังไงคะ
มันจะต่างกันตรงที่ว่าการอ่านภาษา Braille เนี่ยเราจะใช้อ่านแค่ตัวหนังสือเท่านั้น
อืม
เราไม่สามารถที่จะอ่านรูปได้
อื
ครับ
ม
แล้วภาษา Braille ก็จะมีแค่6จุดต่อ1บล็อกเขาจะสลักปุ่มลงไปให้มันเกิดภาพนูนขึ้นมา
ค่ะ
ครับเป็นตัวหนังสือ A B C D ครับแต่ว่าตัวเครื่อง Braille Eye ตัวเนี้ยจะมีจุดที่เรียงกันเป็นแผงเป็นหมื่นๆจุดครับแล้วก็จุดพวกนี้จะแสดงผลเหมือนกับหน้าจอคอมพิวเตอร์
อืม
ที่จะนูนขึ้นมาเป็นภาพถึงสิ่งที่อยู่ตรงหน้าครับ
ค่ะ
สรุปได้ว่า Braille Eye ก็คืออุปกรณ์
อืม
เพื่อทำให้ผู้พิการทางสายตาเนี่ยได้สัมผัสผ่านเครื่องที่แสดงได้ทั้งตัวอักษรที่อยู่ในรูปแบบของรูปภาพ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แสดงได้ทั้งรูปภาพด้วย
อ๋ออย่างในส่วนของการทำงานก็จะมีทั้งในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์ที่จะให้เราได้สัมผัสกับกล้องใช่ไหมคะ
ครับ
มันทำงานยังไงบ้างคะ
ครับก็หลักการมันก็คือทุกสิ่งที่เขาเห็นผ่านกล้องบริเวณแว่นตาเขาเนี่ยครับก็จะผ่านเทคโนโลยีเรียกว่า
ค่ะ
image processing
อืม
ครับมันเป็นเทคโนโลยีภาพที่เราใช้ edge detection
ค่ะ
ปรับแล้วก็ด้วยกระบวนการต่างๆภาพจะนูนขึ้นมาแสดงเป็นขอบของภาพถึงสิ่งที่อยู่ตรงหน้าที่เราเห็น
อย่างในทีมของเรามีทั้งหมด3คนแบ่งการทำงานกันยังไงบ้างคะ
ครับ หลักๆตัวผมจะเป็นคนที่คอย ทำในส่วนของโปรแกรม
อืม
ครับส่วนน้องเล้งก็จะเป็นคนที่คอยติดต่อประสานงานแล้วก็คอยดูแลในหลายๆเรื่องในการโคกับ
ค่ะ
ทางที่อื่นๆแล้วก็มีน้องหลิงเป็นคนคอยทำ doc แล้วก็คอย proof test ต่างๆครับ
อืมค่ะปัญหาตรงไหนที่รู้สึกว่ายากที่สุดในการทำงานค่ะ
ปัญหาของผมที่ยากสุดคือทุนครับ
อืม
เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีทั้งซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์ที่จะทำในส่วนของเครื่องที่จะแสดงผล แล้วก็ต้นทุนของเครื่องนี้เนี่ย ตกแล้วร่วมๆ1 ล้านบาท
ต่อเครื่อง
ต้นแบบตัวต้นแบบ
ครับ
ต้นแบบ
ครับ
1 ล้านบาทนั่นหมายความว่าได้ออกมาแค่เครื่องเดียวคือคนเดียวสามารถใช้ได้เท่านั้นแต่ว่าตรงนี้คือเราก็ได้รับทุนสนับสนุน
ครับ ครับ ครับ
พอได้ทุนสนับสนุนแล้วการทำงานมันง่ายขึ้นไหมคะ
ง่ายขึ้นค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ
ครับก็คือตอนนี้ได้ทุนจากทาง True
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยในส่วนของขั้นตอนการทำงานของเราเดินทางมาได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ครับตอนนี้ก็ มาอยู่ที่ 20-30% อยู่ครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้กำลังติดต่อกับทาง บริษัทฮาร์ดแวร์ที่ใครที่จะมาประกอบสร้างมันให้เป็นจริงเพราะตัวผมเองกับทีมเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาพอที่จะแบบทำทุกส่วนครับ
ที่เราคาดการเอาไว้ว่าจะสามารถนำออกมาใช้ได้จริงประมาณช่วงไหนคะ
น่าจะช่วงปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้าครับ
อย่างตัวของเล้งกับตูนเองมีความคาดหวังอะไรกับผลงานชิ้นนี้
ถ้าถามว่ามันได้อะไรกับผมไหมไม่ได้สักอย่างครับ
ค่ะ
แต่ว่า มันเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่แบบทำแล้วมีความสุข คือทำอะไรที่แบบทำแล้วคนอื่น happy มันก็ happy ครับ
ค่ะเล้งเองล่ะ
ก็คาดหวังไว้ว่าถ้าวันหนึ่งมันเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ Braille Eye ไปอยู่ในทุกๆห้องเรียน ของโรงเรียนคนตาบอด
ค่ะ
มันจะช่วยลดต้นทุนทางทรัพยากรบุคคลทรัพยากรหนังสือค่าพิมพ์หนังสือภาษา Braille ที่แพงพอสมควร
ค่ะสำหรับพวกเราแล้วนะคะอาจจะไม่ทราบถึงความยากลำบากเท่ากับผู้ที่พิการทางสายตาแต่สำหรับผู้พิการทางสายตาแล้วพวกเขายังมีความหวังเต็มเปี่ยมว่าอยากจะสัมผัสกับโลกใบใหม่ที่นอกเหนือจากแค่การเรียนรู้ผ่านภาษา Braille นะคะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเครื่อง Braille Eye สำเร็จพวกเขาจะได้เห็นสิ่งต่างๆที่นอกเหนือจากแค่ตัวอักษรแต่จะเห็นเป็นภาพและก็ได้เห็นนะคะเหมือนกับที่พวกเราเนี่ยได้สัมผัสกันวันนี้นะคะน้ำนุ่นต้องขอขอบคุณมากๆเลยทั้งสองท่านที่มาพูดคุยกันและในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะเราก็จะได้สร้างโลกใบใหม่ให้กับผู้พิการทางสายตาด้วยขอบคุณมากนะคะ
พัดมาจากแดนใด